ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยในการทบทวนนะครับ เมื่อ เทอมที่แล้วนะครับที่เราเรียนไปนะครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมาดึงรูปทรงนะครับ ให้เป็นสัดส่วนของมนุษย์นะครับโดยดึงจากรูปทรงคิ้วนะครับ ดึงออกมาให้มีสัดส่วนตาม ergonomic นะครับ สัดส่วนของคนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยศีรษะคอหน้าอกนะครับไหล่แขน มือนิ้วนะครับ จากหน้าอกลงมานะครับก็จะเป็นเอวสะโพกนะครับ ต้นขานะครับ หัวเข่าแข้งนะครับ ส้นเท้านะครับแล้วก็เท้านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนักศึกษาเห็นว่าเราจะขึ้นจากคิ้วนะครับ นักศึกษากด Command แล้ว เลื่อนเมาส์ลงนะครับรูปเมาส์นะครับแล้วให้นักศึกษาเนี่ยกดแท็บนะครับ ให้นักศึกษาเลื่อนเมาส์ขึ้นนะครับเพื่อเราจะ loop cut นะครับให้นักศึกษา ตัด นะครับ loop cut นะครับด้านละสี่ช่องนะครับ โอเคพอ loop cut เสร็จนะครับ ให้นักศึกษานะครับ ไปที่ wireframe นะครับให้นักศึกษาเลือก เครื่องหมาย move นะครับแล้วก็ลากครอบตรงนี้นะครับคลิกขวากด delete นะครับออกไปนะครับจากนั้นนักศึกษามาที่เครื่องมือประแจนะครับกด add modify นะครับเลือกคำสั่ง mirror นะครับโอเคพอกด mirror แล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะ ทำงานขึ้นมานะครับโดยโดยเราเนี่ยจะทำงานแค่ด้านเดียวนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็จะล้อตามอีกด้านที่เราขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วนักศึกษามาที่คำสั่ง solid นะครับกลับไปเหมือนเดิมนะครับให้นักศึกษากดที่เมนูบาร์ตรงนี้นะครับเลือก face select นะครับ นักศึกษาเลือก extrude นะครับ เลือกตรงนี้ให้เป็นสีส้มนะครับกด shift นะครับกด E ลากออกมานะครับ เป็นตำแหน่งของคอนะครับเห็นไหมให้นักศึกษากด shift เลื่อนขึ้นไปกด command นะครับแล้วลูบลูบขึ้นนะครับ shift เลื่อนขึ้นมานะครับจากนั้นให้นักศึกษาลองหมุนซินะครับเห็นไหมนักศึกษาต้องมาที่แถบเครื่องมือด้านนี้นะครับนักศึกษาต้องกด ติ๊กถูกนะครับตรง clipping นะครับเพื่อที่จะ ให้รอยต่อตรงนี้นะครับที่เรา mirror มาเนี่ยขยายไปด้วยกันนะครับหรือติดกันไปด้วยนะครับนักศึกษากด S นะครับขยายไป นะครับ แล้วกด S X นะครับ ยื่นมาเป็นลักษณะของ บ่านะครับ นี่เห็นไหม โอเค ไหมครับให้นักศึกษาเราก็จะได้ ไหล่นะครับแล้วก็กด E ลงมานะครับไปทำส่วน หน้าอกนะครับกด S ย่อมาหน่อยนะฮะ กด E นะครับ บริเวณส่วนเอวนะฮะ เอว โอเคนะครับ แล้วนักศึกษากด S นะครับย่อมาหน่อย โอเคนักศึกษากด E นะครับ ทำส่วนสะโพกด้านบนนะครับ กด S นะครับ ขยายหน่อยครับสะโพกด้านบนเนาะ นักศึกษากด E ลงมานะครับสะโพกส่วนล่างนะครับ กด S นะครับย่อลง นะครับ โอเคนักศึกษากด Shift เลื่อนขึ้นนะครับ อ่าพอเราจะทำขาเนี่ยครับนักศึกษานักศึกษาต้องเอา clipping ออกนะครับแล้วก็กด E ลงมานะครับทำขาใหญ่นะครับ นี่คือต้นขานะครับแล้วนักศึกษากด G เลื่อนกลางออกนะครับ เราจะได้ขานะครับนักศึกษากด Command แล้วก็ลูบขึ้นนะครับกด Shift เลื่อนขึ้นนะครับ กด E เลื่อนลงมานะครับหน้าแข้งนะฮะ กด G เลื่อนออกไป นะครับ บริเวณหน้าแข้งแล้วมาทำอ่า ตะตุ่มครับกด E ออกมานะฮะ พอกด E มาเสร็จนะครับให้นักศึกษามาที่ด้านนี้นะครับของเท้านะครับเราจะดึงเท้ามากด E นะครับเห็นไหม กด E แล้วให้นักศึกษาไปเลือกที่ N นะครับเลือกที่เส้นด้านบนตรงนี้นะครับให้นักให้นักศึกษากด G เลื่อนลงมา ครับให้นักศึกษาเลือก Face Select นะครับทำบริเวณส่วนนิ้วนะครับ กด E เลื่อนลงมา ในโมเดลนี้นะครับเราจะไม่ลงละเอียดไปถึงนิ้วแต่ละนิ้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเลือกบริเวณส่วนแขนตรงนี้เลยนะครับ ให้นักศึกษากด Inset นะครับ ครับย่อลงมา เราจะทำตรงหัวไหล่นะครับ ให้นักศึกษากด G เลื่อนลงมา กด G เลื่อนขึ้นหน่อยนะครับ ทำไหล่นะครับไหมครับ เสร็จแล้วให้นักศึกษากด E นะครับ ทำแขนนะครับ ปลายแขนนะครับเรากด E ออกมานะฮะ E นะ E นะครับเรากด S หน่อยนะครับย่อหน่อย ย่อหน่อย อ่าเดี๋ยวเราก็ลองกลับไปย่อในส่วนของข้อศอกหน่อยเนาะ เราก็มาเลือกตรงตรงนี้นะ โอเคเรากด S นะครับย่อหน่อย โอเค กด solid นะครับ อพอได้แขนแล้วนะครับ เรามาทำส่วน มือนะครับ พอมือแล้วเราจะดึงไปนิ้วนะฮะ กด Extrude นะครับ เลือกสีส้มนะครับ ตอนจังหวะที่เลือกให้เป็น Face Select หรือสีส้มนะครับ ให้นักศึกษากด Shift ไปด้วยนะครับ กด E ออกมานะฮะ E นะครับ แล้วก็กด S หน่อยนะฮะ ขยายไว้หน่อยมือนะครับ แล้วก็กด E นะครับเลื่อนออกมา เป็นปลายนิ้วเนาะ แล้วก็กด S นะครับย่อลง โอเค มาทำส่วนนิ้วโป้งนะครับ สากด E ออกมานะครับ เลื่อนมาที่มุมมองด้านบนเนาะ ก็ เลื่อนมานะครับ ซูมเข้ามานะครับ กด X นะครับ ย่อลงนะครับ ย่อลงหน่อยเนาะ กด R หมุนเนาะ หมุนไปทำนิ้วเนาะ กด S ย่อลงหน่อยนะครับ นิ้วโป้งกด E ออกมานะฮะ กด R หมุนนะฮะ กด E ออกมานะครับ กด S ย่อลงหน่อยนะฮะ E หมุนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นิ้วนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะของ T-pose นะครับ T-pose ที่เป็นสัดส่วนตาม ergonomic นะครับ โอเคนักศึกษาออกไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่ กระดูกนะครับ เราจะลองขยับดูนะครับ ตามส่วนเนาะ ให้นักศึกษาเลือกออกจากเครื่องมือแท็บนะครับ กด Add นะครับ ไปที่ Armature นะครับ Armature นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กระดูกไปไหนนะครับ ให้นักศึกษามาดูที่ เลือกตัวรูปคนนะครับ Viewport Display มาเลือก In Front เนี่ยฮะเห็นไหม กระดูกตัวนี้ก็จะเลื่อนมาข้างหน้านะครับ ทีนี้พอเราหมุนไปมุมไหนเนี่ยกระดูกก็จะเราก็จะเห็นกระดูกอยู่ด้านหน้าตลอดนะครับ ทีนี้นะครับให้นักศึกษากด หนึ่งนะครับ เพื่อ เลือก T-pose นะครับ จากนั้นก็ กด S นะครับ ขยายกระดูกนิดนึงนะครับ กด G นะครับ เลื่อนมาในตำแหน่งของเป้านะครับ นะนะครับ ให้นักศึกษากด ซูมเข้าไปนะครับ กด Command ซูมเข้าไปนะครับ ศึกษากดแท็บนะครับ กด E นะครับ เลื่อนออกมานะครับ กด E นะครับ เลื่อนมานะครับ กด E นะครับเลื่อนมาส่วนนี้ นะครับส่วนคอ กด Command นะครับ กด Shift เลื่อนมาทำส่วนคอนะครับกด E เลื่อนมา กด E เลื่อนมาส่วนหัวครับ โอเค ทีนี้ก็ เลือกที่นี้นะฮะ กดนี้ นะครับเลือก E นะครับ ทำแขนนะฮะ กด E นะครับเลื่อนมา กด E นะครับเลื่อนมา กด E นะครับ มือนะครับนิ้วนะครับ กดนี้นะครับ E เลื่อนไป โอเคนะครับ ถ้าไม่ตรงเนาะนักศึกษาก็เลื่อนนะครับ ไปดูมุมมองของ Top View นะ นะครับ โอเค Top View ก็ไปหมุนนะไปหมุน E นะครับ G นะ G นะครับเลื่อนเอา G นะฮะ ทีนี้นะครับ กดแปด กดเจ็ดนะครับ Top View กด G นะครับ กด G นะครับ กด G นะ ลบชัดกลับไป คลิกชิ้นนี้ G มา เดี๋ยวนะเจ็ด ดูก่อน G มานี่นะ G มานะครับ นะครับโอเค ค่อยๆดึงขึ้นนะครับ G นะ โอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้กระดูกนะครับ แล้วนะ กดชิปเลื่อนขึ้นมานะครับ มากดเลขหนึ่งนะครับเลือกชิ้นนี้นะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับเราจะทำขานะครับกระดูกในส่วนขานะครับ กด E นะครับเลื่อนออกมา กด E นะครับเข่า กด E นะครับ กด E นะครับส้นนะครับส้น กดเลขสามนะครับด้านข้างกด E เลื่อนลงมานะครับ กด E นะครับเลื่อนลงมาโอเคนะฮะ เหมือนเดิมครับทีนี้เราก็ทำกดเลขหนึ่งนะครับ T-pose ด้านด้านหน้านะครับ อาสาก็คลิกตรงนี้นะครับเลือกชิ้นนี้นะครับ กด E ออกมา กด E ออกมา กด E ออกมาเห็นไหมฮะ กดเลขเจ็ดนะครับ Top View เนาะ กด G ออกมา กด G นะครับ กด G ขยับเลื่อนนะครับ ชิ้นนี้นะครับกดนี้ เลขเจ็ดนะครับกด E นะครับข้อมือกด E ส่วนปลายนิ้วนะครับ เลือกชิ้นนี้ เลือกวงกลมนี้นะครับกด E นะครับ กด E นะครับ E E นะครับนี่ปลายนิ้วนะครับเรียบร้อย ทีนี้กดเลขหนึ่งครับ T-pose นะครับเลือกชิ้นนี้นะครับ T-pose หนึ่งนะ ซูม เลือกอันนี้นะครับเดิมนะครับกด E นะครับ เลื่อนขึ้นนะครับกด E นะครับเข่า นะครับ กด E เลื่อนขึ้นนะครับ กด E นะครับเลื่อนมา ในส่วนของ แข้งนะครับกด E นะครับตะตุ่มนะ กด E นะครับ เท้านะครับแล้วก็ปลายนิ้วนะครับ โอเค ทีนี้นักศึกษาก็ ซูมนะครับ กดชิปไปลงมาซูมนะฮะโอเคแล้วนักศึกษาก็ ออกจากแท็บครับนะครับโอเค ทีนี้พอออกจากแท็บเสร็จปุ๊บ เราจะลิงก์โมเดลนะครับ นักศึกษาคลิกที่ชิ้นงานเลือกโมเดลนะ คลิกขวาครับ เลือกที่ Parent นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ with Automatic Weight ตรงนี้ฮะ โอเค ทีนี้มันก็จะเป็นการเชื่อมกระดูกกับตัว body นะครับภาษาออกนะครับ กดที่กระดูกนะครับ menu bar ด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เป็น Object Mode นักศึกษาไปที่ T-Pose นะครับ ให้นักศึกษาคลิกที่กระดูก ถ้าเป็นสีฟ้าแสดงว่าโอเคแล้วนะครับ ลิงแล้ว นักศึกษาลองกด G เห็นไหมฮะ ไอ้นี่เห็นไหมลิงเรียบร้อยเห็นไหมฮะ กดอีกหนึ่งเนี่ยเลื่อนไหมฮะ เลื่อนไหมฮะ เลื่อนซ้ายนะซ้ายเห็นไหมกดตรงนี้สิ G ดิเลื่อนดินะฮะเลื่อนเรียบร้อยนะครับผม โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ในการดึงสัดส่วนคนนะครับนะให้ได้ตามหลัก ergonomic นะครับ ครับ สวัสดีครับ